แต่มันหาช่องทางไม่ได้ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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 เด็กที่ไหนเนี่ย ไหนทำท่าน่ารักดิ เลอะไหมล่ะมืออะ แล้วว่าเอาทิชชู่เช็ด ค่ะหมดยังคะ เอาอีกไหมอะขนมอะ มือเลอะ ปัด ปัด ปัดจิ ปัดค่ะปัดมือ ไหนเดินดี ไหนเสียงป้าสาวอยู่ เห็นไหมคะเห็นไหม เสียงมาจากไหนเออ <laughs> ป้าอยู่ข้างบน ไป <laughs> เออป้าสาวอยู่ข้างบน ไป <laughs> บาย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 ตอนเขาไม่เห็นน่ะน่ะ อืม
ดูปาก ไป
เอามาจีบปะ